ส่องของขวัญโบว์ เมลดาเซอร์ไพรส์วันเกิดอาเล็กน่ารักรู้ใจกันสุดๆเลยจ้าสำหรับของขวัญปีนี้ถูกใจพี่เล็กสุดๆเลยจ้า หลังจากเปิดตัวเป็นแฟนกันก็ทวีความหวานขึ้นเรื่อยๆเลยจ้าสำหรับคู่ของพระเอกหลังค่ายวิก3พระราม4อาเล็กธีรเดชกับโบเมลดา ที่ตอนนี้ก็ใช้สถานะคู่รักกันอย่างเปิดเผย มีโมเมนต์น่ารักมุ้งมิ้งไปไหนมาไหนด้วยกันตลอด และล่าสุดวันที่ 15 กันยายน 2565 ที่ผ่านมา เป็นวันคล้ายวันเกิดของหนุ่มอเล็กที่ปีนี้อายุ 33 ปีแล้ว แต่เป็นปีที่ 33 แสนแฮปปี้ เพราะมีแฟนสาวเคียงข้างกายไม่ห่าง ซึ่งช่วงเช้าก็ควงกันไปทำบุญ จากนั้นก็ไปกินข้าวไปทำผมเสริมหล่อเสริมสวยกันด้วยจ้า ก่อนจะปิดท้ายด้วยมื้อเย็นกับโมเมนต์เป่าเค้กฉลองกันแบบน่ารักน่ารัก พร้อมให้ของขวัญกันอย่างอบอุ่นชื่นมื่นจริงๆ ทั้งนี้สาวโบยังได้เขียนข้อความอวยพรสุดน่ารักถึงหวานใจเอาไว้ว่า Let's make a wish อเล็ก33 สดใสคนสุดท้ายก็ยังดีจ้าสำหรับเนื้อหาสาระก็ได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ